สวัสดีครับผมผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกครับตอนนี้มาชมบรรยากาศนะครับหน้าผานะครับผม อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับผม พระสงฆ์นะครับผมที่แกะสลักแล้วนะครับผมพระอริยเจ้าที่พ่อแม่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับก็จะมาแกะไว้ลงที่นี่นะครับ แล้วก็ ตรงตรงลานหินนี้ก็แกะสลักไว้ด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แกะสลัก สวยสดงดงามมากนะครับผม เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่จะลอดถ้ำเข้าไปนะครับผมจะลอดเข้าไปทางนู้นนะครับ เยอะมากนะครับที่เข้าไปนะครับแต่ห้ามเด็ด ต้นไม้นะครับห้ามเด็ดต้นไม้ห้ามเด็ดดอกไม้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะเป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ
นี่เป็น บรรยากาศรอบๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ
จะเหมือนมีเทวดาคอยปกปักคุ้มภัยไปด้วยนะคะโดยเฉพาะมีท้าวเวสสุวรรณหรือพญาครุฑคอย
สมเด็จพระนเรศวรนะครับองค์ดำนะครับผมที่มีตำนานนะครับของบรรพบุรุษไทย
สุดยอดของเหรียญสุดยอดของวัตถุมงคลที่บางคนอยากจะมีไว้
แล้วก็สมเด็จพระ เอกา
อยากจะมีขึ้นคออยากจะมีไว้ครอบครองนะไปหาซื้อ
เอกาทศรสนะครับพระองค์ขาวนะครับองค์นี้
ไปหาบูชาตามแผงพระ ไปหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าไปหาซื้อ
ส่วนองค์นู้นจะเป็นองค์ดำนะครับ
ตามวัดวาอารามเช่าบูชาตามวัดต่างๆไม่มีนะคะไม่มีเรียกได้ว่าไม่มีค่ะ
อันนี้พระ สัพพกัลยานะครับเป็นพี่สาวครับองค์นี้จะเป็นพี่สาวนะครับ
มีที่วัดถ้ำผาแด่นเท่านั้น เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณพญาครุฑเวสสุวรรณเป็นสัญลักษณ์ของวัดถ้ำผาแด่นถ้าพูดถึงวัดถ้ำผาแด่นต้องพญาครุฑเวสสุวรรณนะคะ
อันนี้เป็นเนน เป็นสามเณรนเรศวรนะครับองค์นี้
ฉะนั้นนอกจากท่านจะรับเป็นเหรียญเล็กๆนะคะเนื้อสับเนื้อทองทิพย์สวยงามมากเลยนะคะเนื้อทองทิพย์เรืองอร่ามนะคะสวยงามมาก
อันนี้เป็น พระยาครุฑนะครับผมพ่อแม่พี่น้องพระยา
นะคะเป็นยังมีภาพแกะสลักเนาะแกะสลักจากก้อนหินก้อนเดียวนะท่านเดินตรงขึ้นไปตรงถนนนี่แหละนะคะ
เป็นพระยาครุฑนะครับ นี่เห็นไหมไม่เห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง
ท่านจะมองขึ้นไปตรงก้อนหินท่านจะเห็นแกะสลักพญาครุฑเวสสุวรรณนะคะเป็นสัญลักษณ์ของวัดถ้ำผาแด่นเลยนะคะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะ
องค์ใหญ่เลยนะครับอ๋อนี่นี่นี่ สวยสดงดงามมากนะครับผม
เรียนเชิญสายบุญที่หลั่งไหลกันขึ้นมาตอนนี้นะคะ
สวยนะครับดอกไม้
ได้ยินเสียงเชิญชวนได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะยังมีเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณนะคะแจกพวกเรานะคะพวกเราคนละหนึ่งเหรียญนะคะเอาไปอัดกรอบขึ้นคออัดกรอบขึ้นคอเก็บรักษาไว้ดีนะคะ
นี่ครับแกะสลักไว้บนหินนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างบนก็จะเป็น
มีที่วัดถ้ำผาแด่นแห่งเดียวเท่านั้นนะคะบางคนที่เคยมีเหรียญพญาครุฑแล้วนะคะ
ยอดของ พระธาตุนะครับ
เพราะว่าไปทำบุญหลายๆวัดเนาะหลายๆวัดก็สร้างจัดสร้างนะคะแต่ก็ไม่ได้สร้างง่ายๆนะ
สวยสดงดงามเหมือนเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
พญาครุฑนี่นะคะครูบาอาจารย์นะคะ เกจิอาจารย์เจ้าอาวาสวัดต่างๆจะสร้าง พญาครุฑนี่นะคะ จะต้องมีบารมีนะคะ จะต้องมีบารมีที่จะสร้างพญาครุฑได้เพราะว่าพญาครุฑนี่เป็นสัตว์นะคะสูงนะคะ
อันนี้พ่อปู่ พญานาคนะครับตรงนี้
เป็นสัตว์สูงมีอิทธิฤทธิ์ค่ะมี
มุมนั้นจะเป็นครุฑนะครับตรงนี้เป็นพญานาค
เดชานุภาพมีอิทธิฤทธิ์เหนือสัตว์อื่นใด เป็นสัตว์ที่มีความเป็นอมตะนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์กายสิทธิ์นะคะมีอิทธิฤทธิ์มากมายนะคะ
บรรยากาศรอบๆนะครับมีต้นไม้ต้นไผ่นะครับโครงการ
เพราะเป็นตราสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นี่ไม่ใช่ว่าใครอยากจะสร้างก็สร้างได้ คนเราธรรมดายิ่งทำไม่ได้เลยนะคะ ต้องครูบาอาจารย์ที่มีพระบารมีมากที่จะสร้างได้นะคะวัดถ้ำผาแด่นพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์ประกรณ์กตะเทโว
สวยสด งดงามเหมือนเดิมนะครับอันนี้ปาง
นะท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นพระนักพัฒนานะคะ ดูจากวัดท่านก็เห็นแล้วนะคะว่าท่านมาเที่ยวชมนี่นะคะ
พระนอนนะครับตรงนี้
ด้วยระยะเวลาแค่
แกะสลักองค์ใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยสดงดงามมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เก้าปีเท่านั้นนะคะเก้าปีที่ท่านเห็นความงดงาม ของวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
อยู่ข้างบนจะเป็น
ดังนั้นท่านมาทำบุญท่านไม่ต้องเอ่อเสียใจเลยนะคะว่า
เจดีย์นะครับผม
ทางวัดจะเอาเงินของท่านไปใช้นอกเหนือจากเอามาพัฒนาวัดนะคะท่านไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจเลยค่ะ
คล้ายๆกับพระธาตุนะครับผมอันนี้เป็นที่
ท่านจงภูมิใจได้เลยนะคะว่าบุญเกิดกับตัวท่านเลยนะคะ
อัฐิของพระอริยเจ้านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
บุญเกิดกับตัวท่านเลยค่ะ ได้บุญมากนะคะได้บารมีมากเพราะได้
องค์นี้จะเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับผมขออภัยนะครับผม
สร้างนะคะได้พัฒนาวัดนะคะ จากวัดโนเนมนะคะ ไม่มีใครรู้จักนะคะ อยู่ในป่าในเขานะคะ ไม่ได้เป็นวัดด้วยซ้ำไปถนนหนทางนี่ขึ้นมาไม่ได้เลยนะคะ
สวยสดงดงามมากนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมเพราะว่าท่านนี่ถ้า
เป็นทางเกวียนเกวียนก็ล้อเดียวขึ้นมา ถ้าเป็นสองล้อนี่ต้องช่วยต้องมีคน
เกิดเอ่อไม่อะไร นะครับผมไม่ขออนุญาตซะก่อนเนี่ยจะถ่ายรูปไม่ติดนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับผม
เข็นนะคะถึงจะขึ้นมาที่นี่ได้ ณเวลานี้เก้าปีนี่นะคะ ท่านเดินขึ้นมาเที่ยวที่นี่
ประวัติหนังสือของท่านจะยาวไกลมากเลยนะครับจะยาวนานมากนะครับผม
นะคะอย่างสะดวกสบายแล้ว ท่านจะไม่อยากทำบุญกับร่วมบารมีกับทางวัดเหรอคะ ลองคิดดูนะคะว่า
ขออนุญาตนะครับหลวงปู่หลวงตานะครับผม
วัด พัฒนามาเก้า เก้าปีเท่านั้นนะคะ
ถ้าใครไม่ขออนุญาตก่อนนะครับผม
ฉะนั้น ถ้าอยากจะให้วัดถ้ำผาแด่นนี้เป็นมรดกกับพุทธศาสนาตราบนานเท่านานเป็นพันๆปีหมื่นๆปีไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานเรานะคะ
มีจิตใจที่ไม่ดีนะครับผมก็จะถ่ายรูปของท่านไม่ติดนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง หลวงปู่โลกเทพโลกอุดรนะครับ
ก็มาทำบุญไว้ สร้างวัดวาอารามไว้ ไว้เป็นอานิสงส์
ท่านจะมีอายุขัยที่ยืนยาวนะครับเยอะนะครับผม
จะได้จรรโลงวัดวาอารามนะคะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะ ขออนุญาตอ่านรายชื่อรายนามของมหาเศรษฐีบุญที่ขึ้นมาทำบุญตั้งแต่เช้าตรู่ณเวลานี้เนาะยังเชื่อแน่ว่ายังมีหลายๆคนนะคะที่ปักหลักถ่ายภาพนะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนาะเอามุมโน้นมุมนี้นะคะมุมโน้นก็เด่น
ประวัติของท่านนะครับผม
มุมนี้ก็โก้ มุมนั้นก็หรู มุมนี้ก็สวย
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับผม
จะถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ถ่ายเป็นครอบครัวก็สวยงามนะคะ
จะได้ สมปรารถนาสมหวังนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
นั้นถ่ายภาพแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะ ทางวัดไม่ได้เก็บค่าถ่ายภาพนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นๆเนาะเวลาเราไปเที่ยวนี่นะคะ ก็จะมีการเก็บค่าถ่ายภาพ ยี่สิบ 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 ถ้าเราไปทางภาคเหนือเนาะเด็ก
ขอบคุณนะครับที่แวะกันเข้ามานะครับผม
ชาวแมวชาวเขานี่นะคะ สถานที่ต่างๆ แต่ว่าทางประเด็นไม่เก็บเลยนะคะฟรีค่ะ
บ่าวต๋อยกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ฟรี เนาะให้ท่านได้ถ่ายภาพนั้นเรียนเชิญเลยนะคะไหว้พระขอพรและมารับเอาเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครที่
สวยนะครับผม
ทำบุญแล้วก็ยังไม่มีเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณ
แล้วก็
ก่อนกลับบ้านอย่าลืมขึ้นมาแวะทำบุญมารับได้เลยนะคะ
งามด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
มารับได้ ตอนนี้แจกพวกเราอยู่นะคะ แจกคนละหนึ่งเหรียญเลยหรือรับเป็น สองเหรียญสามเหรียญก็ได้นะคะได้อั่งเปามาแล้วนะคะพรุ่งนี้วันแห่งความรักเอาเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณเอาตะกรุด
สวยสดงดงามเหมือนเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เอาพระปิดตาไปมอบเป็นของที่ระลึกวันแห่งความรักอีกนะคะมอบให้กับคนที่เรารักมอบให้กับคนที่เราเคารพนะคะเป็นของที่มีค่ามากนะคะเป็นของที่มีค่าแล้วก็มีความสำคัญมากเลยค่ะนั่นเรียนเชิญเลยนะคะสุดยอดเลยนะพรุ่งนี้เป็นวันแห่งความรักวันนี้เรามาเนี่ยเราเอาเหรียญ
เดี๋ยวไปดูส่วนสุดท้ายก่อน นี่นี่นะครับผมอันนี้
จากทางวัดถ้ำผาแด่นไปมอบให้กับคนที่เรารักนะคะ
เกือบรอบนะครับอันนี้พระพุทธรูปนะครับผม
เรารักใครนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่แสดงความกตัญญูแสดงความรักต่อ้ท่าน
โอ ยหางของพระยานาคทำไมสวยสดงดงามแบบนี้
เรามีวันนี้ก็เพราะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับผมหางของพ่อปู่พระยานาคนะครับผม
เดินตาเป็นที่ไปเป็น ของคุณแม่ก็เป็นเหรียญคุณพ่อคุณแม่นะคะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะมอบให้ท่านในวันพรุ่งนี้วันแห่งความรัก
ราชานะครับพระราชาของพญานาคนะครับผม
ก็คือ มอบเหรียญที่ระลึกของวัดถ้ำผาแด่น
ยาวไกลมากเลยนะครับแล้วก็สวยมากๆนะครับผมสีอ่า
นะคะเรียนเชิญเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคนค่ะ
จะเป็น สีส้มนะครับสีส้มผสมสีเหลืองแล้วก็ผสมสีอ่า สมสี ฟ้าฟ้านะครับฟ้าฟ้าดำๆแล้วผสมสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสี
ต้อนรับพี่น้องสายบุญนะคะ ที่มีรายชื่อรายนาม ในทะเบียนมหาเศรษฐีนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม
ก็ฟ้านั่นแหละครับผมฟ้าฟ้าดำๆนะครับ
ชื่อสกุลของท่านในทะเบียนมหาเศรษฐีนี้
เพราะว่าเป็น
จะบ่งบอกว่าท่านคือมหาเศรษฐีบุญของวัดถ้ำผาแด่นจึงอยากจะอ่านดังๆให้กับเทวดานะคะเรียนมาร่วมยินดีและมาร่วมอนุโมทนาบุญกับ
เป็นอ่าพญา เป็นพญาของพญานาคนะครับผม นี่นะครับผมเนี่ยนี่นี่นี่
สิ่งที่ดังต่อไปนี้
สวยสดงดงามมากๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เมื่อเข้ามาทำบุญแล้วขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ความมีมงคลมีสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะอ่านจะเดินจะนอนจะนั่ง
นี่ส่วนหัวของท่านก็ อยู่ส่วนนู้นนะครับไกลมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ขอให้เจอเจอแต่เงินทองทรัพย์สมบัติมากมายพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะสาธุสาธุนะคะ
ไกลมากไกลมาก
อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดี
ดูนะครับผมอันนี้ใบเฟิร์นนะพ่อแม่พี่น้องนี่โอ
มีแต่ความรักความอบอุ่นร่ำรวยเงินท้องตลอดไปค่ะสาธุ
ยสวยนะครับ แต่ก่อนบ้านกกอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ใบนี้นะครับผมบ่าวต๋อยก็ไป
ต้อนรับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณมนตรีโชคอำนวยลาภนะคะท่านไม่ได้บอกที่อยู่ของท่านเนาะ
ภูเขากับคุณพ่อของบ่าวต๋อยนะครับ จะเห็นใบแบบนี้บ่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้
ท่านมาทำบุญเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหนึ่งร้อยบาทนะคะสาธุค่ะ
เห็นแต่ก็น้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
อนุโมทนาบุญกับคุณสุภาพรวีระหงษ์หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะ
นี่นี่สวยสดงดงามนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นใบเฟิร์นนะครับเฟิร์นของประเทศไทยนะครับสวยไม่แพ้กับ
แล้วก็
ของญี่ปุ่นเหมือนกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้เป็นต้น
ต้อนรับและก็ขออนุโมทนาบุญกับมหาเศรษฐีบุญขอนจากขอนแก่นนะคะวันนี้มีมหาเศรษฐีบุญจากนครขอนแก่นนะคะท่าน
นั่นนะครับผม เป็นต้นอ่า
คุณ
ดอก
รณชัย
กล้วยไม้นะครับโน่นๆสวยๆงามๆเนี่ยดอกกล้วยไม้เนี่ยสวยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แล้วก็ คุณกิติรัตน์ ลิ้มสุวัฒน์นะคะมหาเศรษฐีบุญผู้ยิ่งใหญ่จากขอนแก่นนะคะทั้งสองท่านเนาะ
นี่กล้วยไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องกล้วยไม้เนี่ยสวยจริงๆนะ
ครอบครัวลิ้มสุวัฒน์จากขอนแก่นวันนี้ท่านมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาดูแลอุปถัมภ์อุปถากวัดถ้ำผาแด่นนะคะด้วยกำลังทรัพย์ของท่าน
อืม
สองพัน บาทค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุค่ะ
ไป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 พวกเราครับผม
เอาครอบครัวของคุณรณชัยคุณกิติรัตน์ลิ้มสุวัฒน์จากขอนแก่นสองพันบาท
ทางไปอริยะนะครับผมนี่ทางไปอริยะนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ด้วยกำลังทรัพย์ของท่านหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่มาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้างเป็นโกศแล้วก็นำมาสร้างประโยชน์
ทางอริยะ เป็นพ่อปู่ ภรรยาของ พญานาคนะครับก็เลยต้องมีหลายสีนะครับปกติพญานาคมีสีตระกูลนะครับ มีสี่สีแต่ตัวองค์องค์นี้องค์เดียวเนี่ยมีหลายสีมีสี่สีนะครับเพราะว่าเป็นพ่อปู่ของพญานาคนะครับก็เลยต้องมีหลายสีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง สวยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้ยทำไมสวยจังเลยเนี่ย
เยี่ยมชมวัดถ้ำผาแด่นนะคะใครที่ได้
งามนะครับกล้วยไม้แถวนี้งามงาม
มี นำสายบุญขึ้นมาทำบุญไว้วัดป่านะคะ
งามนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
วัดจากขอนแก่น สองพัน บาทนะคะ
นี่ เอฟ ซี ที่มาชมกันนะครับผมเนี่ยก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม
เรียนในที่ชุมชนแม่คานนะคะ
นี่ดูน้ำตกกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องน้ำตกนะครับไหลลงมาจากโน้นสูงๆนู่นครับผม ไหลย้อยลงมาอยู่ตลอดเวลาเวลานะครับผม อืมอืม
อุดรธานีหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับผม
อนุโมทนาบุญกับครอบครัว
สวยเด้อครับผม
นะคะ
ต้นกล้วยไม้นะครับผม
ไปทางไหน อ๋อไปทางนี้เหรอ ไปไปมามาวิดีโอเหรอคะ
อ้าว อ่าชมให้ถ้าชมบ่าวต๋อยกกอกเนี่ยจะจะเห็นภาพตอนนี้เลยนะครับแต่ตอนเย็นผมผมจะลงให้แต่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นวิดีโออื่น
เพจอะไรคะ
บ่าวต๋อยกกอกครับ
บ่าวต้อยกกอก
เอ่อ
ได้ยินแต่ลุงพลกกอก
อ่าครับผม <laughs> นั้นนี่นี่นี่ครับพิมพ์พิมพ์แบบนี้ก็จะเห็นเห็นรูปตอนนี้เลย แต่ว่าตอนเย็นผมจะลงวิดีโอนี้ให้แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นวิดีโออื่นนะครับเห็นวิดีโอพญานาคของบ้านลุงพลอยู่ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ตามกรุ๊ปนี้เลยค่ะเดี๋ยวกดให้เลย
ครับผมขอบ
โอ้มาเลยค่ะ
คุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้เลยมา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 กดไลค์กดแชร์หน่อย
ครับผม เอามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม
อ่าคุณยาย หัวหน้าทีมยายต้อย
เพราะเพราะว่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นจะได้เห็นรูปนี้เลยนะครับผมเนี่ยเนี่ยจะเห็นภาพนี้เลยตอนเย็นผมจะลงให้ เอานะครับมาจากไหนครับผมเนี่ย
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับผมสาวๆกาฬสินธุ์มีแต่คนสวยๆนะครับผมเนี่ย
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
มาเที่ยววัดผาแด่นจ้า
อ้าวมาเที่ยววัดผาแด่นนะครับช่วงวันหยุดนะครับผม
จ้า
อ่าเนี่ย
กำลังไลฟ์สดจ้า
นะครับผมอ้าวเดี๋ยวโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับผมอ้าว อ่ายังไงอย่าลืม
วันนี้เรามาเป็นทีม
มาเป็นทีมนะครับ
ค่ะทีมสวทีมสวยทุกวันนะคะ
เกลือสวยทุกวันนะครับผมเอาเนี่ยครับคนนำทีมนะครับสวยทุกวัน
ค่ะ
เอานะครับผม กดติดตามได้นะครับจะเห็นภาพนี้เลยครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้
ครับขอบคุณครับ